มาดูงานกับดวงดาวฟาร์ม เราจะมีกิจกรรมร่วมกันนะ จากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงสามห่วงสองเงื่อนไข ลองอธิบายให้ฟังหน่อยสิคะว่ามันคืออะไรในความรู้สึกที่เราจะต้องปฏิบัติตามพ่อเรานะคะเราเรามีรางวัลให้นะวันนี้สิบท่านแจกลูกไก่ยี่สิบตัวนะคะโอเคค่ะ อ่ะโอเคค่ะ สามห่วงสองเงื่อนไขตรงนี้หมายถึงอะไรในความเข้าใจของเรานะคะ
ตามอายุลูกตามอายุ
อ่าแนะนำตัวด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพรพิพัฒน์บุญทวีครับ
ตัวเล็กเหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขา
สามห่วงสองเงื่อนไข
อ่า
สามห่วง
ได้มาเรียนครูหรือว่าโบ้หรือเปล่า
สองเงื่อนไข
อาจจะชัดเลยครับชัดเลยครับ
พอประมาณหมายถึงปลูกพอตัวที่กินได้ครับ
อืม
มีเหตุผล ปลูกแบบใช้ความคิดครับ
อะไรนะอะไรนะคะ
ปลูกแบบใช้ความคิด
ปลูกแบบใช้ความคิดหมายถึงถ้าเราจะปลูกพืชหนึ่งชนิด เราต้องมองว่าเหตุผลการปลูกเพื่ออะไร นะคะ อ่าโอเคแล้วก็ต่อไปครับ คุณแม่ไหนคะคุณแม่ อ่ารู้ใจเลยแล้วก็อะไรลูก
มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
ค่ะ คืออะไรคะ
หมายถึง เราจะส่งผักที่ออร์แกนิกให้ลูกค้าครับ
มีภูมิคุ้มกัน มีมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีการสร้างภูมิคุ้มกันคืออะไรถ้าถ้าสมมติว่าเรามีธุรกิจธุรกิจหนึ่งเราจะทำมันขึ้นมาถ้าอนาคตเนี่ยธุรกิจของเราเนี่ยมันมันไปไม่ได้ เราจะมีการเอ่อมีภูมิคุ้มกันคือสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนให้มันเกิดรายได้ขึ้นมายังไง อ่า มีภูมิคุ้มกันนะคะถ้าอนาคตคนทุกคนเนี่ยเลี้ยงเอ่อเลี้ยงไก่ เยอะมาก พอดีมันล้นตลาด แล้วเราจะทำยังไงกับไก่ที่ล้นตลาด คุณแม่ช่วยได้นะคะคุณแม่ช่วยได้นะเพราะวันนี้จะได้ลูกไก่ไปเลี้ยงแล้วก็ต้องมาดูแลด้วยกันเดี๋ยวหนูจะต้องติดตามด้วยนะเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างเครือข่าย
ไปน้องไปช่วยน้องตอบเร็ว
นะ อ่าการสร้างภูมิถ้าอายกตัวอย่างถ้าเราเลี้ยงไก่พื้นบ้านอ่า
พี่แพรวพราวไปเร็วพี่แพรวพราว ไปเดินไปเร็ว ความหวังของหมู่บ้าน เออเรามีตัวช่วยเอาไปเลยลูกเออ
ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงไก่ไก่ล้นตลาดเราจะมีการจัดการยังไงกับสัตว์ของเราอนาคตคนเลี้ยงเยอะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันการแก้ไข
เออ
ค่ะ
เอาไหม
อ่า
คุยกับไม้ลูกอ่ะ เออเอาภูมิคุ้มกันลูก
ภูมิคุ้ม เช่นการวางแผนในการทำงานค่ะ
อืม เพื่ออะไรคะเพื่ออะไร
เพื่อที่จะได้เอ่อ
ลดความเสี่ยงไหมคะ
ลดความเสี่ยงในการ
อ่ายกตัวอย่างกรณีเช่นเราจะทำอะไรเช่นเราเราทำอะไรธุรกิจอะไรหนึ่งอย่างยกตัวอย่างให้พี่ฟังสิคะ
เช่นการปลูกผักค่ะการภูมิคุ้มกันคือเราก็ต้องรู้จักการเตรียมดินรู้จักการ รู้จักอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใช้ในการทำงาน
อืมยังยังยังไม่ถูกต้อง นะคะยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่อันนั้นเป็นระบบกระบวนการ นะอย่างเช่นอ่ะอ่าเราปลูกผักหนึ่งไร่คนอื่นก็ปลูกหนึ่งไร่ไร่รวมทั้งหมด ร้อยไร่แต่เป็นผักชนิดเดียวกัน เราจะมีวิธีการ มีภูมิคุ้มกันในธุรกิจของเรายังไง
ผักที่เราได้ไปแปรรูปอะ
อ่าโอเค อ่าตบมือเลยค่ะ โอเค
น้องโป๊กยังไงน้องโป๊กเออไก่ไก่ตัวนะลูก
หนูอ่านเลยถ้าก่อนหนูจะได้ไก่อะไรลูก ไก่ดำหรือไก่ต๊อกหรืออะไร
ไก่ดำไก่ต๊อกตอบพี่อยากได้อะไรไก่
เอาอะไรให้ให้ให้สองตัวให้สองตัวถือว่ามาด้วยกัน
ไก่ดำไก่ต๊อก
ไก่ดำใช่ไหมคะโอเคไก่ดำอย่าลืมนะไก่ดำโอเค อ่าอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างธุรกิจที่เราทำตอนนี้เราทำธุรกิจอะไรคะ เราทำคุณแม่ทำคนไหนคะคุณแม่ โอเคค่ะ ปลูกมันใช่ไหมคะ
ขายข้าวจี่ขายลูกชิ้น
ใช่ไหม
ขายของ
ปลูกมันปะ ปลูกมันใช่ไหมคะ มาใส่หัวแล้ว
ขายข้าวจี่ขายลูกชิ้นไงลูก
เราขายแล้วเราทำอะไรคะที่บ้าน
ขายผักด้วย
เราทำอะไรลูก
ขายของช่วยแม่
ของชำนี่คือวิธีการ นะ เป็นภูพาน นะคะภูพานผสมมองโกแล้วก็คอลอน นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นคอกอนุบาลลูกไก่ ลูกไก่ของเราเนี่ยจะฟักสองแบบแบบใช้เครื่องกับแบบเอ่อแบบแบบให้แม่ไก่ฟักนะคะ อันนี้ อันนี้อันนี้ลูกไก่ต๊อกนะคะลูกไก่ต๊อก นี่คือลูกไก่ต๊อก แต่ว่าที่จะให้จะที่จะให้รางวัลกับน้องๆก็คือตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้คือยังเล็กอยู่เกรงว่าจะไม่รอดแต่จะโตโตกว่านี้อยู่อ่าลูกไก่ต๊อกส่วนไก่ดำไก่กระดูกดำนะคะตัวนี้ นี่ดูลักษณะให้ให้ให้แง้มเลยนะคะ
มาดูลูกใครอยากได้ไก่ดำ
อันนี้ดำเลยนะคะ ดำเลยนะคะ เนี่ย
เออ
เป็นไก่ดำไก่กระดูกดำส่วน อันนี้จะเป็นมองโกผสมภูพานตัวนี้จะเป็นคอลอน คอลอนเนี่ยข้อดีก็คือว่าโครงสร้างเขาใหญ่เหมาะสำหรับนำมาเลี้ยงเพื่อผลิตเนื้อ เพราะตัวผู้มัน สามจุดแปด ตัวเมียมัน หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด น้ำหนัก ถือว่าตัวใหญ่มากนะแม่พันธุ์อยู่ข้างในอะค่ะ คือไก่ที่นี่นะคะ เราจะเลี้ยงแบบปล่อยนะคะ การข้อดีของการเลี้ยงปล่อยนะคะ จะทำให้ไก่สุขภาพดี อัตราการไข่ได้ดีในเรื่องของการผสมพันธุ์ไก่ไม่เครียด อันนี้เขาเรียกว่าไผ่ดำไม้มงคลค่ะ ไม้มงคลประจำฟาร์มค่ะ ไผ่ดำแม่ไผ่ดำ ใช่ใช่ก่อนค่ะ เอ่ออะไรคะน่ะ อ๋อกระต่าย อันนี้การเลี้ยงกระต่ายนะคะอนาคตคือการทำกระต่ายเนื้อ แต่ว่าเราจะเป็นเลี้ยงเป็นแบบสวยงามนะ ให้กับน้องๆหรือว่าใครที่เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเราได้ดูได้ดีแลกกันนะคะ ผสมแบบ กระต่ายสายพันธุ์ใจแอนนะคะ ผสมพื้นบ้านเรานะคะ ตัวผู้ก็ประมาณ สามจุดแปด เหมือนกันค่ะ ตัวเมียนี่ สองจุดห้า ค่ะน้ำหนัก
ยันจากเล่นนะเขาไปเล่น
ลูกมันโตแล้วค่ะ ลูกมันโตแล้ว
แฮงขี้ดื้อแน่
ค่ะ เพราะว่าเหตุผลที่เลี้ยงกระต่ายอย่างที่บอกนะคะหนึ่งก็คือเรามีเศษผักเศษอาหาร วงจรในเรื่องของการทำธุรกิจก็คือต้องเกื้อกูลกันในเรื่องของระบบนิเวศเรื่องอาหาร เราจะได้ช่วยลดต้นทุนนะคะอีกอย่างกระต่ายเนี่ย อีกอย่างกระต่ายเนี่ยเขาเป็นกระต่ายที่ขยายพันธุ์ได้เร็วมาก
กระต่ายตาโล
ค่ะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมแปลงผักกันค่ะจ้ะ
สองมือเด้อ เออ มากับพี่เด้อ
อะไรล่ะ
คนอยากได้ตะกะต่ายใช่ก็เลยว่าต้องมาต้องมาอยู่สองวันก่อน
อยากมา อยากมาแล้วทีนี้
ค่ะไม่เป็นไร
ใช่ไหมคะเออดีดีดีเดี๋ยวรอให้คุณแม่เกี่ยวข้าวเสร็จก่อนนะลูกนะ
ค่ะ พอดีบรรยากาศดีค่ะพี่เล็ก เกี่ยวข้าวก่อนพอดีบรรยากาศดี แม่นค่ะหนูเกี่ยวหนูรู้จากความอยู่ค่ะ
อ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ระบบเทคโนโลยีนวัตกรรมของเราคือเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการดูดน้ำจากใต้ดินมาใช้ นะคะ ใช่ค่ะ สิบบาทสิบบาทมะละกอสิบบาท